สวัสดีครับพบกับTKrangers นะครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะ ดูบอลนะครับบอลคอมมูนิตี้ชิลอ่ะก็จบเรียบร้อยนะ คอนเทนต์อีกแล้วครับโอนาน่านะครับอ่ะซึ่งแมนซิตี้ได้คอมมูนิตี้ชิลผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าถ้าไปดูสถิตินะครับ ย้อนไป 24 ฤดูกาลนะครับ ทีมที่ได้คอมมูนิตี้ชิลเนี่ยมักจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ มีแค่ 6 ครั้งเท่านั้นนะ ที่ ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลนะครับ แล้วก็มาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีเดียวกันนะ มี 6 ทีมเท่านั้นนะ ซึ่งถ้าเกิดย้อนหลังไปประมาณ 10 ปีเนี่ยมีแค่ทีมเดียวก็คือแมนซิตี้อ่ะนอกนั้นนะไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นปีนี้แมนซิตี้ไม่น่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าเป็นยังไงครับเมื่อคืนดูบอลปุ๊บก็ดู บาสโอลิมปิกนะชิงเหรียญทองโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ เมื่อคืนก็ดราม่าเยอะมากมายครับอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันนะ เหตุการณ์ใหญ่ในเกม LINE Rangers ครับอ่ะต้องใช้คำว่าถ้าเป็นคนวงในเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะในเกม LINE Rangers นะครับโปโกงได้อันดับหนึ่งตำนานอ่ะเมื่อคืนผมไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้ดูโอลิมปิกนะ PVP ไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะ เพราะว่าเมื่อวานก็ลุงยุทธเข้าไปเม้งนะแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับหน้าไมค์หลังไมค์ถามผมมาเยอะมาก แล้วก็กลุ่มต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับว่าเฮ้ยปล่อยคนโกงได้อันดับหนึ่งตำนานนะเกมไม่รู้เหรอเกมไรน้ำยาทำไมไม่จัดการสักทีหนึ่งนะครับทีกรซุดแบนอย่างไวเลยนะคนโกงจริงๆ ไม่จัดการสักทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับว่า เนื้อหารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะ Ranger Gear Pack ครับ ใครยังอยากจัดอยู่นะครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับ เติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะ ก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby ครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดเองได้เลยครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ แล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับ ใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะก็แนะนำร้าน ACK เลยนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับดราม่าโปรในเกม LINE Rangers ครับ จริงๆก็มีอยู่ตลอดนะ เรียกได้ว่าเกมนี้นะ1วันพันเหตุการณ์ครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ โปรโกงตัวนี้อ่ะไม่ต้องเอ่ยชื่อก็น่าจะรู้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเลิกกินส้มตำกันไปสักพักหนึ่งนะครับ คือเราสามารถรู้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้พวกคนโกงเนี่ย ที่มันต้องใช้คำว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งตำนานมันจะมาเป็นเพื่อนช่วยในด่านต่างๆซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเห็นกันเต็มไปหมดนะก็เป็นดราม่าวุ่นวายเต็มไปหมดเดี๋ยวผมฟาร์มไปคุยไปดีกว่านะครับ คือไอ้โปรโกงตัวนี้เนี่ยคือผมก็เห็นแต่ว่าหลังๆแล้วผมจะไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายแล้ว นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เพ่งเล็งผมแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมรู้เรื่องนี้เยอะเพราะว่าจับพลัดจับผลูนะครับเข้าไป ต้องมีส่วนรู้เห็นน่ะต้องไปร่วมประสานงานก็เลยจะรู้ข้อมูลเกมเรื่องตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะมากรู้ระบบการจัดการในสมัยนั้นนะผมเชื่อว่าตอนนี้ก็ระบบการจัดการก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมแหละไม่น่าแตกต่างอะไรเท่าไหร่นะครับ เรื่องของการโกงนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยอยู่บนตำนานมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะนะครับซึ่งผู้เล่นที่เขาแบบสู้กันจริงจังเขาเห็นนะครับเขาก็ส่งแจ้งตัวเกมอ่ะ น่าจะประมาณ2สัปดาห์แล้วล่ะนะครับแต่เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับลุงยุทธก็ request ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพอมาวันนี้ปุ๊บแม่งขึ้นที่1เลยเรียกได้ว่าหยามตัวเกมสุดๆนะครับซึ่งเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าแบบเอ้ยทำไมเกมไม่จัดการระบบการจัดการเป็นยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าย้อนไปในยุคซีซั่นแรกๆตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็น creator แต่เล่นเกมนี้อยู่นะครับก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่จริงๆจะมีการโกงอ่ะวนเวียนอยู่แบบนี้เยอะมากในตอนซีซั่นแรกอ่ะมันเคยมีเคสหนึ่งนะครับที่เด็กไทยขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยสมัยนั้นยังเป็น ranking อยู่ยังเป็นการจัด ranking อยู่นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหมันขึ้นไปได้ไงวะมันเห็นชัดเจนเลยนะเพราะว่าท่ามกลางการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดุเดือดโอ้โหมีทีมมีอะไรเยอะแยะมากมายครับก็เขาสู้กันดุมากเติมกันเยอะแยะมากมายไอ้นี่โกงขึ้นไปได้ที่หนึ่งเลยนะครับก็เป็นดราม่าค่อนข้างใหญ่นะครับตอนนั้นนี่คือเรียกได้ว่า ผู้เล่นต่างชาติเนี่ยทำแบนเนอร์ขึ้นมาเลยนะครับว่าไม่เติม ruby ขึ้นเป็นรูป ruby แล้วก็กากบาทเดี๋ยวผมหารูปไม่ได้แล้ว น้ำน่าจะไม่มีในระบบแล้วนะครับงดเติมเลิกเล่นสมัยนั้นน่ะก็เป็นยุคชิยุคนู้นนี่นั่นแหละผู้คนในยุคนั้นน่าจะรู้จักกันดีนะครับผู้เล่นหลายคนเลิกเล่นกันไปเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่จัดการสักทีหนึ่งครับในยุคนั้นเนี่ยโปรชัดเจนเลยก็คือเว็บแดง เว็บแดงผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมนะแต่เห็นมีคนบอกว่าก็ยังมีอยู่นะครับสมัยนั้นเนี่ย ไอเด็กคนนี้มันโกงแล้วมันโกงด้วยเว็บแดงแล้วมันก็มาขายสูตรผมก็เลยเข้าไปล่อซื้ออยากรู้ว่ามันโกงไงนะครับมันก็บอกว่า ผมใช้เว็บแดงโกงแหละก็เสียตังค์นะแต่ถ้าเกิดพี่อยากรู้วิธีเนี่ย ซื้อผมมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้นะครับผมก็ไม่ซื้อดิได้ข้อมูลแล้วว่ามันโกงเว็บแดงนะครับก็เลยได้ข้อมูลว่าอ่ะมันโกงจริงจังนะครับ สุดท้ายนะครับเกมก็แบนนะเกมก็แบนอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันน่าจะอาทิตย์2อาทิตย์นะเดี๋ยวสุดท้ายเกมก็แบนนะครับซึ่งย้อนไปเมื่อประมาณ3ปีก่อนผมมาเป็น creator แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจับพลัดจับผลูนะต้องเข้าไปรู้เห็นนะครับเข้าไปเป็น ตัวร่วมประสานนะครับระหว่างทีมงานไทยแล้วก็ผู้พัฒนา ซึ่งตอนนั้นผู้พัฒนาไม่รู้ผมมาทำอะไรอยู่กับทีมงานไทยค่อนข้างจะเยอะมาก ผู้พัฒนาเขาไม่ค่อยอยากให้คนอื่นเข้ามามีส่วนรู้เห็นนะครับแต่ทางไทยเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยไม่ได้นะเขาก็อยากให้บางเรื่องเนี่ยจัดการจริงจังแล้วก็จัดการรวดเร็วนะครับเขาก็เลยให้ผมเนี่ยไปเป็นตัวประสานระหว่างผู้เล่นนะครับว่าแบบมีปัญหาอะไรนู่นนั่นก็ส่งข้อมูลมาให้ทีมงานผมก็เลยจะรู้ข้อมูลวงในค่อนข้างจะแบบเยอะมากๆรู้ระบบการจัดการนะครับ อาจจะปัจจุบันผมไม่ได้ละญี่ปุ่นเขารู้หมดแล้วนะครับผมก็อ่ะมีอะไรก็จัดการกันเราเองครับเต็มที่คือผมสามารถส่งตรงได้นะแต่ที่เหลือเรื่องระบบของเขาเนี่ยก็ปล่อยให้เขาไปจัดการแล้วนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่า คือ กรซุดเอาง่ายๆกรซุดทำไมถึงโดนอีกโดนไม่โดนไอคนโกงไม่โดนครับทำไมกรซุดโดนนู่นนี่นั่นครับเพราะว่าเกมเขาก็มีระบบการตรวจสอบการจัดการที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนะครับการจัดการคนโกงเนี่ยก็จะมี AI ก็จะเป็นคำสั่งที่เขาต้องเขียนเอาไว้เบื้องต้นเกมอื่นๆผมไม่รู้นะว่าแบบการจัดการเขาเป็นยังไงเกมอื่นอาจจะไม่เหมือนเกมของ LINE ครับเกมอื่นเนี่ยเขาอาจจะจัดการกันได้เองโดยตรงครับแต่ว่าของ LINE เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าคือเขาเป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะใหญ่ มีส่วนงานต่างๆเยอะแยะมากมายแอปพลิเคชันเขา international นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความละเอียดค่อนข้างจะสูงในการจัดการนะครับข้อกฎหมายหยุมหยิมเยอะแยะมากผมเชื่อว่าผู้เล่นในเกมเนี่ยไม่รู้ผมเองยังงงเลยว่าโหเรื่องแบบนี้ยังมีข้อกฎหมายที่ค่อนข้างจะหยุมหยิมมีอะไรที่จะต้องการ protect ตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะระบบมันก็เลยค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆนะครับในเรื่องของการจัดการนะการจัดการโกงเนี่ย AI เขียนคำสั่งเอาไว้นะครับอย่างในด่านปกติเนี่ยสมมุติว่าเราไปเล่นใช้แซนดี้ปั๊มบึ้มยิงจบใน1วินะครับมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับหรือว่าแม้กระทั่งใน PVP นะครับที่ สมมุติจบเกมไวมันก็จะขึ้นว่าโมฆะแล้วก็เล่นใหม่นะครับด่านวิ่งก็มีคำสั่งเหมือนกันคือด่านวิ่งเนี่ยใครเล่นเกมนี้มานานรู้อยู่แล้วครับว่าลุงยุทธก็เคยโดนลุงยุทธนี่คือเม้งแตกเลยนะว่าแบบโอ้โหเติมจริงจังวิ่งจริงจังทำไมถึงโดนแต่ว่าตอนนั้นลุงยุทธเป็น creator แล้วนะครับก็เรื่องก็เลยค่อนข้างจะไวประมาณไม่ถึง1สัปดาห์ก็จัดการเรียบร้อยนะครับ แต่อย่างเคสกอนซุดเนี่ยจะเป็นเคสที่เวลน้อย ขึ้นตำนานนะครับเดี๋ยวนี้เวลน้อยขึ้น Master 1ผมบอกไปแล้วว่าคำสั่งเนี้ยยังอยู่นะครับซึ่งย้อนไปตอนประมาณนั้นอะประมาณ3ปีโอ้โหตอนนั้นคือผมก็อย่างที่บอกว่าร่วมทำเคสแบบเยอะมากเพราะว่าโปรตอนนั้นก็เยอะนะพวกปั๊ม ruby นะมีมาตั้งนานแล้วปั๊ม ruby ปั๊มเกียร์จันทานะครับโปร PVP ไม่โปรอย่างเงี้ยกอนซุดโดนไปแล้วซึ่งตอนนั้นอันนี้ผมไม่รู้นะแต่มีเพื่อนๆเขาบอกมาว่า ID ตอนนั้นน่ะที่โดนนะประมาณ3ปีกว่าที่แล้วเนี่ยกับ ID ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นคนละ ID กันแบบว่าโดนข้อหาเดียวกันนะครับก็คือเป็นเวลน้อยนะครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่ลีกสูงครับซึ่งตรงนี้ผมให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าการกด report ผู้เล่นในเกมเนี่ยไม่ได้มีผลให้โดนแบนนะจะมีผลแค่ว่าพอ report ปุ๊บเนี่ย คนที่โดน report เนี่ยจะถูกโยนไปให้ AI ตรวจสอบถ้า AI ตรวจสอบแล้วแบบอ่ะไม่มีอะไรก็ไม่โดนแบน ฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้โดนแบนนะแต่ว่าแน่นอนน่ะพวกโปรปัจจุบันเนี่ยมันกด report ไม่ได้อยู่แล้วก็จะมีผู้เล่นที่เขาเนี่ยส่งเคสตรงแล้วเราสามารถส่งเคสตรงไปยังผู้พัฒนาได้สมมติว่ามีปัญหาอะไรเนี้ยส่งไปแล้วเอาเลขเคสส่งให้ลุงยุทธส่งให้ TK ก็ส่งไปให้นะครับอย่างเคสนี้ก็ส่งไปนะเพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและส่วนกอนซุดเนี่ยโดนเคสเวลน้อยก็เลยโดน AI ตรวจสอบนะครับแต่ว่าไอ้รอบแรกนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่ามันใหม่มากๆไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนเคสมันก็เลยค่อนข้างจะนานหลายเดือนผมเองก็ต้องเข้าไปร่วมประสานเพราะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้แจ้งตัวเกมเองนะครับตัวเกมไม่รู้ข้อมูลมันก็เลยค่อนข้างจะนานแต่ว่ารอบนี้ก็7 วันเพราะว่าเกมก็มีการแก้คำสั่งแล้วว่าถ้าสมมติว่า AI ตรวจสอบตรวจจับเนี่ยมันจะแบน7 วันถ้าไม่มีอะไรก็จะปลดแบนนะครับอย่างที่ผมเปรียบเทียบว่ามันก็คล้ายๆกับตำรวจตั้งด่านนะรถแต่งท่อดังทรงเอนะครับก็จะต้องโดนตรวจสอบเป็นพิเศษแต่ว่าโดนเนี่ยเอาจริงน่าหงุดหงิดนะถ้าผมโดนก็หงุดหงิดแน่นอนนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ยมันจะแบน7 วันเอาไปเล่นก็ไม่ได้นะครับทำอะไรก็ไม่ได้ครับแล้วก็ไม่ได้ชดเชยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบที่มันก็ยังต้องมีอยู่แหละก็คือ AI ซึ่งพอ AI ตรวจจับถ้าสมมุติว่าโปรจริงๆนะก็จะเคส by เคสครับว่าจะแบนกี่เดือนหรือว่าจะแบนถาวรอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนเคสที่ทำไมรอดล่ะเคสนี้เกมไม่รู้หรอทำไมไม่จัดการทันทีนึงนะครับเคสนี้รู้นะครับมีคนส่งมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่ายังรอดอยู่นะครับอาทิตย์ที่แล้วลุงส่งซ้ำมาตอนนี้แม่งขึ้นที่1เลยครับเหยียมหยามหน้าตัวเกมเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเชื่อว่า ระบบเข้าสู่ขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนแล้วนะครับระบบการจัดการตัวเกม AI ตรวจสอบนะครับ AI ตรวจสอบปุ๊บถ้าโกงเห็นว่าโกงจริงก็แบนแน่นอนแต่ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วแบบเฮ้ยไม่พบหลักฐานว่ะ ทางตัวเกมเนี่ยก็จะส่งข้อมูลต่อไปยังหน่วยงานพิเศษ เกมมีหน่วยงานพิเศษนะที่เอาไว้จัดการโปรโดยตรงนะครับซึ่งทำไมต้องมีหน่วยงานนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมมุติว่ามันเป็นเคสที่ซับซ้อนมากสมมติมีปัญหาโดนฟ้องร้องอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่ได้โดนโดยตรงกับทาง LINE ก็จะเป็นหน่วยงานพิเศษที่ไม่ใช่ของ LINE เขาตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจนะครับ คือในยุคประมาณ 3-4 ปีอ่ะอย่างที่ผมบอกนะมันเคยมีเคสที่ ID คนไทย2คนเติมเป็นแสนนะมีซื้อ ID ด้วยครับซื้อ ID มานะครับมีเติมด้วยนะครับแล้วก็ โดนแบนนะครับเคสนั้นค่อนข้างจะใหญ่โตมากๆนะครับ เขาว่าไปบุกไปถึงบริษัทไลน์เลยนะซึ่งตอนนั้นทีมงานไทยก็เปิดโอกาสให้ขึ้นไปคุยแต่เขาไม่บอกรายละเอียดผมนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยทำไมถึงแบบไม่มีดำเนินการอะไรเกิดขึ้น คือเขาไปฟ้องร้องเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวฟ้องร้องจริงจังนะ ขอ ID คืนนู่นนี่นั่นครับ แต่เชื่อว่าเขาคงจะไปเห็นอะไรบางอย่าง เพราะว่าเหมือนมี ID หนึ่งที่มีการซื้อมา ส่วนอีก ID หนึ่งก็น่าจะโกงชัดเจน สุดท้ายเนี่ยสองเคสนั้นจบเลย ไม่มีฟ้องร้องอะไรต่อ คือน่าจะไปเจอข้อมูลอะไรบางอย่างจริงๆนะฉะนั้นเนี่ยเกมก็เลยต้องการ protect ตัวเองพอสมควรนะครับอย่างเคสนี้เนี่ยคือเชื่อว่าน่าจะคล้ายๆกับเคสหลายปีก่อนนะครับที่ก็มีผู้เล่นไทยเนี่ยแหละขึ้นตำนานแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะแค่ขึ้นตำนานแล้วก็บอกว่าตัวเองโกง <laughs> ก็บอกตรงๆเลยว่าโกงนะครับเกมก็ดึง ID ไปตรวจสอบก็ไม่เจอนะเคสนั้นก็เรียกได้ว่านานอยู่ครับหลายเดือนนะ6 เดือนนะครับแต่ก็ได้ยินมาว่าก็แบนอยู่เหมือนกันแหละประมาณนั้นแต่ก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานนะครับฉะนั้นเนี่ยเคสนี้ก็เหมือนกันผมเชื่อว่า AI ไม่น่าจะตรวจสอบเจออะไรนะครับขั้นตอนน่าจะอยู่ที่หน่วยงานพิเศษแล้วคราวนี้ต้องอยู่ที่ตัวเกมแล้วนะแต่ว่าจะเรียกวิกฤตศรัทธาได้ไหมผมว่าเคสนี้ค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกันเพราะว่า เพิ่งผ่าน10 ปีมาอาจเจออีกแล้วแล้วเดี๋ยวเดินหน้า10 ปีครึ่งเดี๋ยว10 ปีครึ่งก็คง น่าจะแบบวุ่นวายนะถ้าเคสนี้ไม่ได้โดนจัดการแต่ผมเชื่อว่าพอมันขึ้นไปแตะอันดับหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะหยามหน้าตัวเกมค่อนข้างจะเยอะผมเชื่อว่ามันน่าจะโดนแบนภายในสัปดาห์นี้นะทุกคนน่าจะได้เห็นเพราะว่าเราจะเรียกไป ร่วมเล่นในโหมดต่างๆได้นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องขึ้นรูปนะ นะครับก็ ถ้ามันหายไปหรืออยู่ดีเป็นตัวบวแวกแหว่งโวโวก็น่าจะรู้กันนะว่าโดนแน่นอนในสัปดาห์นี้ซึ่งถ้าในสัปดาห์นี้ไม่โดนนะแล้วก็ยังปล่อยนะปล่อยโล่งมาอยู่อย่างนี้นะผมว่าเกมน่าจะโดนด่าเละอย่างแน่นอนครับก็เห็นใจนะผมค่อนข้างจะเห็นใจนะสำหรับผู้เล่นที่เขาแบบเติมจริงจัง อันนี้นะทุกครั้งที่เราจะเข้าไปเล่นนะ เดี๋ยวผมลองดูนะเนี่ยนี่ประมาณนี้ ทุกคนเห็นกันหมดอยู่แล้วครับสามารถเข้าไปกดดูทีมนะระหว่างสัปดาห์นี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นไงครับคือผมเห็นใจผู้เล่นที่เขาแบบเฮ้ยเขาเติมเยอะนะปัจจุบันนี้ก็เติมก็ยังเยอะกันอยู่นะครับก็ สุดทางนะครับสุดทางนะ 5,000 7,000 รูบี้อะไรก็กันไปครับเล่นจริงจังแล้วก็แบบโดนตะกวดนะครับอยู่ดีก็ตะกวดขึ้นมาตะกุยตะกายขึ้นมาได้ที่1แล้วก็จบไปเลยครับวิกฤตศรัทธาตอนนี้รอดูต่อไปผมกลัวนะผมกลัวผู้เล่นเหล่านี้เขาจะเลิกเติมหรือแม้กระทั่งเลิกเล่นเลยส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่รู้จักกันหมดเกมนี้คือเกมเปิดมานานครับกลุ่มไลน์กลุ่มก้อนต่างๆรู้จักกันหมดตรงนี้ค่อนข้างจะเห็นใจนะก็ต้องรอดูนะครับว่า เกมจะทำยังไงนะครับในอดีตเวลาเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนครับส่วนฝั่งทางโกงฝั่งมีปัญหาเนี่ยคนที่เขารู้เรื่องนี้เอาจริงถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆในเกมเพียงแต่ว่าเป็นส่วนน้อยที่มีกำลังเติมใหญ่นะนะผมกลัวผู้เล่นตรงนี้เขาจะเลิกเล่นเขาจะเลิกเติมไปเยอะแต่ฝั่งโปรโมทยังไงเกมก็ยังโปรโมทต่อผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ครับคนเก่ากลับเข้ามาคนที่ไม่ได้รู้ครับหรือว่าคนที่รู้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะเราอยากเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะมีผู้เล่นทางฝั่งเนี้ยก็ยังเข้ามาอยู่เยอะผมก็ไม่อยากให้เกมแบบว่ายังใช้เป็นระบบเดิมนะก็คือเหมือนแบบ เอาเขาเรียกอะไรขายผ้าหน้ารอด ก็คือทางเกมก็เล่นต่อไปครับทางฝั่งโกงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าผมเองก็อยากให้เกมพัฒนาต่อไปจริงจังนะเพราะว่าข้อมูลล่าสุดก็รู้มาอยู่แล้วนะครับว่าเกมก็เตรียมพัฒนาต่อสู่ซีซั่น11นะครับก็มีแผนงานอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวคลิปนึงเป็นเรื่องดีๆบ้างนะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังครับว่าความลับตัวเกมพูดไปเดี๋ยวโดนผมแน่นอนนะวันหนึ่งผมอาจจะไม่ได้เป็น creator ก็ได้นะเพราะว่าญี่ปุ่นค่อนข้างจะเพ่งเล็งนะซึ่งเรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างจะ โมโหอยู่เหมือนกันนะว่าแบบโอ้ไม่จัดการอ่ะแล้วก็ปล่อยให้ได้ที่หนึ่งนะสุดท้ายเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเคสนี้จะโดนแบนระหว่างสัปดาห์เลยไหมถ้าโดนก็ยังโอเคอยู่ตรงที่ว่า อ่ะโดนอย่างน้อยก็เรียกวิกฤตศรัทธาขึ้นมาได้สักนิดหนึ่งนะครับเรียกศรัทธาคืนมาได้สักนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดไม่จัดการในสัปดาห์นี้ผมว่าเป็นวิกฤตศรัทธาอย่างแน่นอนนะครับPVP สัปดาห์นี้เป็น หมุนเวียนหรือยังอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ในเกมผมก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ใช่ไหม อ่ะรอบนี้หมุนเวียนนะน่าจะเป็นสัปดาห์ที่2ของตัวเกมแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับว่าเกมอาจจะมีการปิดเซิร์ฟจัดการอะไรไหมอ่ะมาเฝ้ารอติดตามแล้วกันนะอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ มาบอกแล้วกันนะก็อย่างที่บอกนะว่า ถ้าโดน AI อ่ะ AI ไม่รู้จักใครนะครับถ้าเราไปทำผิดคำสั่งมันก็จะแบนพี่แต่ว่าแบนเนี่ยมันก็จะเป็นการแบน7วันเท่านั้นนะครับส่วนคนโกงเรื่องที่บอกครับมันก็จะมีเคสที่แบบว่า AI ตรวจจับเจอชัดเจนโกงชัดเจนอันนี้เขาก็แบนอยู่แล้วครับตามปกติครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่แบบว่ามันรู้วิธีอ่ะมันรู้วิธีหลบซ่อนนะครับแล้วก็ระบบตรวจจับไม่ได้นะครับในเกมตรวจสอบไม่ได้ก็ต้องส่งต่อไปยังหน่วยงานพิเศษก็ต้องรอดูนะครับว่าหน่วยงานพิเศษเขาจะเก่งขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะมันก็เคยมีเคสที่ก็หาหลักฐานไม่เจอผมเชื่อว่าเขาคงจะเก่งกว่าเดิมแล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะหวังว่าเกมจะจัดการให้ได้นะโดยดีนะครับอ่ะซึ่งนะถ้าเกิดใครยังอยากได้ Ranger อยู่ Ranger นะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายอยู่ในลีกทั่วไปนะอยากได้ Ranger นะครับอยากได้เกียร์อยากจัดแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมรายนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby นะก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby ครับถ้าไม่เกี่ยว Android จัดเองได้เลยครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมือถือในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะแนะนำร้าน ACK ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยครับมาที่เหลือก็เฝ้ารอดูนะว่าเคสนี้จะโดนบินครับภายในสัปดาห์นี้ไหมหวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ